สวัสดีตอนเช้าครับ เช้านี้เรามากันที่ไถหนานนะครับ ก็เดินทางออกจากไทเปมาประมาณ สอง ชั่วโมงครับ กับระยะทางประมาณ สามร้อย กิโลนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ในรถไฟที่จะเข้าไปในตัวเมืองนะครับ และสำหรับสถานที่แรกที่เราจะไปในไถหนานก็คือที่ย่าน anping ครับ ก็อีกประมาณ สิบห้า นาทีนะฮะ ก็เดี๋ยวรถไฟออกแล้วครับ บนรถไฟไม่มีคนเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่สถานีรถไฟไถหนานกันแล้วครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะต่อด้วยรถเมล์สายสองนะครับ ไปที่ย่าน anping ครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศที่สถานีรถเมล์ที่นี่ครับ เช้านี้อากาศดีนะครับ ฟ้าใสมาก ไม่มีเมฆฝนเลยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่บ้านต้นไม้ anping แล้วครับ นี่ก็เป็นช่วงเที่ยงๆนะฮะ อันนี้เดี๋ยวต้องไปซื้อตั๋วก่อนนะครับ เขาเปิดช่วง แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็นนะฮะ แล้วด้านในนี้ก็มีคาเฟ่ด้วยนะครับ เปิดตอน สิบโมงเช้าครับ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วตรงนี้กันก่อนครับ ซื้อตั๋วกันเรียบร้อยครับ ราคา เจ็ดสิบ ดอลลาร์ไต้หวันนะฮะ เราก็เดินเข้าไปด้านในได้เลยครับ ก็จะมีคนตรวจตั๋วนะครับ
嗨，你好。
นี่ฮาว มีไกด์ภาษาอังกฤษให้นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราเดินมาที่ตึกการค้าสไตล์โคโลเนียลกันก่อนนะครับ สำหรับที่นี่ก่อนหน้านี้เขาเคยเป็นท่าเรือที่ใช้ในการค้าขายนะครับ แล้วก็สร้างขึ้นตามสนธิสัญญาเทียนซินครับ ที่จะต้องเปิดค้าขายกับฝรั่งนะฮะ สำหรับท่าเรือที่จะต้องเปิดค้าขายก็จะมีทั้งหมด สิบเอ็ด แห่งนะฮะ และที่นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ อ๋อ ตรงนี้เดินไปชั้นสองได้ครับ ร้านนี้เขามีการฉายหนังครับ ด้านนี้ก็จะมีการบอกประวัตินะครับว่าชาวฮอลแลนด์เนี่ยเริ่มเข้ามาที่ตั้งแต่เถาหยวนเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ ครับ ใครที่ชอบประวัติศาสตร์น่าจะชอบที่นี่นะครับ เพราะว่าเขารวบรวมมาไว้ดีมากเลยครับ แต่อาจจะน่ากลัวนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ขึ้นมาไม่มีคนเลยครับ ด้านนี้เป็นห้องอาหารนะครับ เดินออกมาที่ด้านข้างนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายของฝากครับ พอเดินออกมาครับก็จะเจอกับบ้านต้นไม้เลยฮะ โอ้โหอารมณ์ก็ประมาณนครวัดนะครับ ถ้าใครเคยไปที่กัมพูชานะฮะ ก็จะแต่อันนี้อาจจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับอันนี้ก็ดูลึกลับดีนะครับ เข้าไปข้างในได้อีกนะ เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปด้านในกันครับ สามารถเดินขึ้นไปด้านบนได้ครับตรงนู้นจะมีบันไดอยู่นะ ด้านบนนี้จะเป็นทางเดินนะฮะ ด้านนี้ก็จะเป็นจุดที่เดินบันไดขึ้นไปด้านบนนะฮะ จากตรงนี้เราจะเดินขึ้นไปที่ด้านบนกันครับ เราสามารถมองย้อนกลับลงไปด้านล่างได้นะครับ ขอตรงนู้นเดินไปได้อีกนะฮะ ทางเดินเขาทำมาดีนะฮะคือเราก็ไม่ต้องไปรบกวนตัวบ้านเลยนะครับสามารถถ่ายรูปจากด้านบนได้เลยฮะแถมยังได้มุมที่แปลกตาด้วยนะครับ เดี๋ยวลองเดินมาดูด้านนี้กันบ้างครับ อ๋อตรงนี้ก็จะมาโผล่ที่ทางเข้าด้านหน้าแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่จุดต่อไปครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสกายบริดจ์นะฮะ ก็สามารถเดินขึ้นไปด้านบนนะฮะแล้วก็ต่อไปถึงตรงนู้นได้เลยครับ ส่วนจุดต่อไปที่เขาแนะนำนะก็จะเป็นจุดที่เป็นกังหันน้ำครับก็จะอยู่บริเวณด้านล่างครับ เราจะเดินต่อมานะก็จะเป็นร้านกาแฟครับอากาศร้อนๆแบบนี้ก็แวะทานชานมกันสักหน่อยก็น่าจะดีนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปเที่ยวกันต่อครับไปกันที่ป้อมปราการ anping ครับก็เดินออกไปด้านหน้านี้ได้เลยนะครับอีกประมาณสองร้อยเมตรครับ ทางที่จะไปป้อมปราการตรงนี้ก็จะมีร้านขนมด้วยนะฮะ ผมน่าสนใจครับแวะทานที่นี่กันก่อนนะครับอากาศร้อนๆครับหาอะไรเย็นๆทานก็น่าจะดีนะฮะ สั่งมาเรียบร้อยครับ ราคาหกสิบห้าดอลลาร์ไต้หวันนะครับ ส่วนอันนี้เป็นชานมไข่มุกครับราคาหกสิบห้าดอลลาร์ไต้หวันเท่ากันครับ เดี๋ยวลองมาชิมกันครับ เริ่มจากตัวชานมกันก่อนนะครับ มาไต้หวันก็ต้องชานมไข่มุกครับ เนี่ยโหแก้วใหญ่มากครับ หกสิบห้านะฮะ ส่วนขนมนะฮะ อันนี้ก็คล้ายๆกับที่ตอนนี้มีมาขายที่บ้านเราแล้วนะครับ แต่ราคาถูกกว่าบ้านเราเยอะมากครับ แล้วก็เครื่องนี้เขาจัดเต็มนะครับมีทั้งถั่วเขียวถั่วแดง ตัวเผือกแล้วก็มันครับ ร้านทานขนมก็เรียบร้อยครับ พอเดินออกมาก็จะเจอกับป้อมโบราณเลยนะครับ ป้อมโบราณนี้สร้างมานานกว่า สี่ร้อย ปีแล้วนะฮะ ตั้งแต่สมัยที่ชาวฮอลแลนด์เขาเดินทางเข้ามาครับ ส่วนทางเข้านะต้องเดินไปด้านหน้าครับ ก็เดินไปทางนี้ได้เลยครับ หลังจากเดินมาด้านหน้านะครับ ต้องซื้อตั๋วเข้าไปก่อนนะครับ ราคา เจ็ดสิบ ดอลลาร์ไต้หวันมาซื้อตั๋วที่ด้านหน้าได้เลยครับ ซื้อตั๋วกันเรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวยื่นให้เจ้าหน้าที่นะครับ เดินเข้าไปด้านในกันครับ เดี๋ยวเราไปดูแผนที่กันก่อนนะฮะ แต่จริงๆตัวป้อมด้านบนเนี่ยเขาเป็นป้อมที่สร้างขึ้นมาใหม่นะฮะ เพราะว่าป้อมเดิมจะอยู่ด้านล่างนี่ครับ เดี๋ยวเราลองเดินขึ้นไปด้านบนกันนะฮะ ทางขึ้นก็ไม่สูงมากนะครับ สำหรับด้านนี้นี่สามารถขึ้นไปด้านบนหอคอยได้นะครับ สูงเหมือนกันนะครับเนี่ย มีทั้งหมดสี่ชั้นครับ ด้านบนนี้ก็วิวดีเหมือนกันนะครับ ยังไม่ค่อยเห็นวิวเมืองนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นที่ที่บรรยากาศดีครับ ส่วนด้านนี้นะก็จะมีปืนนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินมาด้านนี้กันบ้างครับ ด้านในนี้ก็จะมีขายของที่ระลึกนะครับ จริงๆหลักๆของการมาเที่ยวไถหนานนะฮะก็จะเป็นการมาชมประวัติศาสตร์ครับ ช่วงที่ชาวฮอลแลนด์เขาเข้ามานะฮะ เพราะนั้นก็จะมีซากหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยหลายๆจุดเลยครับ รวมถึงที่นี่ด้วยนะฮะ ไหนๆก็มาประวัติศาสตร์แล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่อีกหนึ่งป้อมครับ นั่นคือที่ป้อมจือคันนั่นเองฮะ ก็นั่งรถเมล์สายสองนะครับ กลับไปที่เดิมครับ นั่งรถเมล์ประมาณ สามสิบ นาทีนะฮะ เราก็มาถึงแล้วครับ หอคอยจือคันครับ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขาก่อนครับ อันนี้ก็จากประวัติที่เราดูจากที่บ้านต้นไม้ใช่ไหมครับ ว่าเป็นของชาวฮอลแลนด์ตั้งแต่ปี หนึ่งหกห้าสาม แล้วครับ สร้างมาก็ สี่ร้อย กว่าปีแล้วครับ แต่สภาพนี้ยังดูดีอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเดินต่อเข้าไปด้านในครับ ตรงนี้ก็จะมีสะพานหินนะ ด้านล่างนี้เขาก็จะมีเลี้ยงปลาคาร์ฟไว้ด้วยนะครับ ด้านหลังนี้ก็ยังมีบางส่วนที่เขายังบูรณะอยู่นะฮะ เข้าไปได้นะครับ เพียงแต่ว่าด้านนอกเนี่ยเขามีการคลุมไว้ครับ อันนี้เขาเขียนไว้เลยนะว่าเป็นทางเข้าแบบดั้งเดิมครับ ดูได้ถึงเท่านี้นะครับ งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันฮะ ก็เดินขึ้นบันไดตรงนี้ไปได้เลยนะครับ พอเข้ามาด้านในนะ เขาจะมีการแสดงพวกโบราณวัตถุครับ อันนี้ก็จะเป็นของจริงนะฮะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ตั้งอยู่บนหลังคานะครับ ด้านหลังนี้ขึ้นไปได้นะครับเขาเขียนว่าห้ามขึ้นเกิน สี่สิบ คนนะครับ ตอนนี้ด้านบนมีศูนย์คนครับ ก็เดี๋ยวลองขึ้นไปดูกันครับ ที่เขาจำกัดจำนวนคนเพราะว่าบันไดค่อนข้างจะบอบบางนะครับ ดูเก่าแก่มากครับ ตกใจเลยฮะ เมื่อกี้บอกว่าไม่มีคนใช่ไหม แต่พอขึ้นมาแล้วมีคนครับ เดี๋ยวออกไปดูวิวด้านนอกกันครับ ตรงนี้วิวดีมากครับ มองเห็นตัวเมืองไกลๆอยู่ตรงนู้นด้วยนะฮะ สำหรับที่หอคอยนี้ก็พื้นที่ไม่เยอะครับ เดินประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีก็ทั่วแล้วครับ แต่ก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ต้องมานะฮะ เอาล่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปเที่ยวที่อื่นกันต่อนะฮะ ก็อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ครับ พอจะเดินไปได้นะฮะ งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ จากหอคอยชื่อคังนะครับ เราก็มาต่อกันที่ Blueprint Culture and Creative Park นะฮะ ก็อยู่ด้านหน้าห้างเลยครับ จริงถ้าใครมาเที่ยวที่นี่ก็สามารถมาทานอาหารที่ในห้างนี้ก็ได้นะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับห้างสรรพสินค้าครับ ส่วนด้านในนี่ก็จะตามชื่อเลยครับ เป็น Blueprint ครับ สามารถมาหามุมถ่ายรูปที่นี่กันได้ครับ เดี๋ยวลองเดินเข้าไปด้านในครับ เรามาถึงช่วงเย็นๆนี้ก็ดีนะครับ อากาศไม่ร้อนแล้วฮะ มีให้ถ่ายรูปอยู่หลายจุดเหมือนกันนะครับ ตอนที่ดูของจริงเนี่ยอาจจะดูไม่ออกนะฮะ แต่พอถ่ายเป็นภาพนิ่งหรือภาพวิดีโอเนี่ยเราจะเริ่มมองเห็นแล้วครับ ว่าเขามีการวาดเป็นแบบแปลนให้ออกเป็นสามมิตินะครับ จากไฮไลท์ด้านหน้านะครับ เราเดินเข้าไปข้างในต่อครับ ข้างในนี้ก็ยังมีการจัดแสดงนะครับ พวกดีไซน์ที่เป็นบลูพรินท์ครับ แล้วก็ข้างๆนะครับ ก็จะมีทั้งร้านอาหารแล้วก็ร้านเสื้อผ้านะครับ มาเดินช่วงเย็นๆนี้บรรยากาศดีมากครับ ด้านนี้ก็จะมีการเพ้นท์เป็นรูปการ์ตูนที่บนข้างอาคารด้วยครับ หลังจากจุดนี้นะก็จะเป็นร้านอาหารร้านขนมแล้วครับอันนี้ลองดูกลับไปตรงที่เราเดินมานะครับ ก็เป็นถนนสั้นๆครับ เหมาะกับการมาเดินเที่ยวเล่นช่วงเย็นๆครับ ดูแล้วไฮไลท์ก็น่าจะอยู่ที่ด้านหน้านะครับ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมีมุมถ่ายรูปเยอะเลยครับ ส่วนตรงนี้ก็พอถ่ายได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่เที่ยวที่ห้ามพลาดนะครับ ถ้าเกิดมาเที่ยวที่ไถหนานครับ สำหรับที่บลูพรินท์นี่ก็น่าจะเป็นที่สุดท้ายแล้วครับ สำหรับที่ไถหนานนะฮะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะขึ้นรถเมล์กลับไปที่สถานีรถไฟความเร็วสูงกันต่อแล้วครับ แล้วเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เช้าครับ เราค่อยมาเที่ยวกันต่อนะฮะ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็คงจะหาอะไรทานแถวนี้กันก่อนนะครับ